ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel สิทธิชัยขอท้าเปิดศึกล้างตาชิงกิจ ภาค สาม ชิงบัลลังก์คิกบ็อกซิ่ง ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องนักชกคิกบ็อกซิ่งระดับตำนานชาวไทยประกาศเปิดศึกไตรภาคเพื่อล้างตากับคู่ปรับไม้เบื่อไม้เมา ชิงกิตอาลาซอฟที่เพิ่งกระชากเข็มขัดจากซุปเปอร์บอนสิงห์มาวินนั่งแท่นแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์คนใหม่ล่าสุดในศึก ONE Fight Night หก เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา เจ้าของฉายา Killer Kid เจ้าหนูนักฆ่าสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องอีกหนึ่งนักชกคิกบ็อกซิ่งตัวพ่อของไทยออกอาการคันไม้คันมือ หลังได้เห็นอริเก่าชิงกิจโชว์ฟอร์มแกร่งแย่งเข็มขัดไปจากนักชกเพื่อนร่วมชาติอย่างซุปเปอร์บอนจึงออกมาขอโอกาสแก้มือด้วยอีกครั้งเพื่อชิงบัลลังก์ สิทธิชัยและชิงกิจเคยปะมือกันมาแล้วสองครั้ง ครั้งแรกก่อนเข้าร่วมสังกัด ONE ซึ่งสิทธิชัยเป็นฝ่ายเอาชนะชิงกิจมาได้ ต่อมาทั้งคู่โคจรกลับมาเจอกันในครั้งที่สองใน ONE หลังจากฝ่าด่านมาเป็นคู่ชิงชนะเลิศการแข่งขันคิกบ็อกซิ่งเวิลด์กลางปีรุ่นเฟเธอร์เวทเมื่อเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า ซึ่งชิงกิจเป็นฝ่ายเอาชนะล้างตาได้สำเร็จคว้าเข็มขัดสีเงินไปครองและได้สิทธิ์ชิงแชมป์โลกกับซุปเปอร์บอนทันที หลังจากพลาดโอกาสชิงแชมป์โลกในครั้งนั้น สิทธิชัยก็ตั้งใจกลับไปปั้นฟอร์มใหม่เพื่อไต่ให้ถึงบัลลังก์ที่ตนตั้งตารอคอยมานาน โดยล่าสุดเขากลับคืนสังเวียนและโชว์ฟอร์มแกร่งเอาชนะดาวรุ่งผู้ไร้พ่ายโมฮัมหมัดบาลตาซาจากโมร็อกโกไปได้เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ครั้งนี้สิทธิชัยจึงไม่รอรีที่จะออกมาขอโอกาสสางแค้นกับอริเก่าอย่างชิงกิจให้รู้ดำรู้แดงและแย่งเข็มขัดแชมป์โลกมาให้ได้ โดยเจ้าตัวออกมาโพสต์ข้อความผ่านหน้าเพจ เฟซบุ๊ก สิทธิชัยศิษย์สองพี่น้อง Official ส่งสารไปถึงชิงกิจว่า คุณเคยเบอร์หนึ่งคุณเอาชนะผมและหลายๆคนแต่ผมขอโอกาสชิงแชมป์ได้ไหมได้โปรดจัดให้ผมทีไม่ได้เกาะกระแสครับแต่อยากมีรายการชกครับขอบคุณครับก็อยากให้แมตช์นี้เกิดขึ้นจริงๆนะครับจะได้รู้กันไปว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่งกันแน่